โอเคครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมอีกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ก็อยู่กันในเกม AT Still Alive นะจ๊ะ สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับก็จะเป็นการรีวิวสกิลอาชีพ wizard นะครับ PVP แล้วก็ PVE นั่นเองนะจ๊ะสำหรับตัวที่ทดสอบในวันนี้นะครับก็เป็นตัวละครของผมเองนะครับ บอกเลยว่าเป็นตัวละครผมเองนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปเริ่มจากสกิล PVE ก่อนนะครับสกิลที่ใช้เคลียร์มอนนะครับที่ผมจัดเอาไว้แบบแรงๆนะครับว่าได้ผลแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะจ๊ะ โอเคครับคุณผู้ชมเราก็มาถึงสถานที่ทดสอบที่เราจะใช้ทดลองสกิล PVE ของ wizard นะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนว่าผมเรียงไงนะครับ นี่นะครับสกิลแรกที่เราจะใช้ก็คือ buff เพิ่ม damage นะครับตามด้วยสายฟ้านะครับเพื่อ ลดพลังการของศัตรูนะทีนี้ก็ตามด้วย Meteor ชุดใหญ่เลยครับจะได้เพิ่มความแรงให้กับ Meteor ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะ ท่าต่อไปนะครับ ผลึกไอเย็นนะครับท่าต่อไปเป็นผลึกไอเย็นนะ เน้นแรงๆนะครับต่อไปก็เปิดด้วย stun นะครับกระแสสายฟ้า แล้วก็ตามด้วยไฟฟ้าช็อตสมองนะครับเอาใบไปด้วยนะแต่จริงๆท่านี้ใช้ได้ทั้ง PVE แล้วก็ PVP นะครับแล้วก็ตามด้วยพายุนะครับ แล้วก็ตามด้วยพื้นแตกนะครับประมาณนี้นะเน้นแต่สกิล AOE นะครับที่เป็นวงกว้างแล้วก็แรงนะครับประมาณนี้นะที่ผมเซตไว้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสกิล PVE นะซึ่งเมื่อกี้ผมได้ทดสอบกับมอนแบบ90นะครับมันค่อนข้างอึดนะก็เป็นที่ที่เหมาะกับการทดสอบสกิลเลยว่า เซตเนี้ยมันใช้ได้ดีหรือเปล่าครับก็ประมาณนี้นะสำหรับสกิล PVE ของ wizard นะครับเดี๋ยวเราจะไปเน้นกันที่สกิล PVP เหมือนเคยนะครับว่า wizard เนี่ยจัดเซตยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคครับคุณผู้ชมครับต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องสกิล PVP ของ wizard นะครับ แล้วก็ผมได้จัดเอาไว้2เซตนะที่คิดว่าดีที่สุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูเซตแรกที่ผมจัดไปเลยนะ เสร็จแล้วนะครับ เราจะเริ่มจาก buff เพิ่ม damage นะครับ แล้วก็เปิดด้วย skill ใบนะครับ ตามด้วย Meteor ลูกใหญ่นะครับ เพื่อทำ DPS ให้กับ wizard นะครับ ต่อไปตามด้วย stun นะครับ stun เสร็จก็ตามด้วยผลึกไอเย็นนะครับ เข้าแล้วออกมาเสร็จแล้วก็ปาหอน้ำแข็งไว้ล็อกขานะครับ แล้วก็การเหนียวอีก skill นึงก็คือหนามน้ำแข็งนะครับ เพื่อให้มันหนืดนะ เสร็จแล้วเราจะปิด job ท่าท้ายคือวายุเพลิงนะครับเอาไว้เข้าและออกนะประมาณนี้ อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปทดสอบกับ ผู้เล่นละแวกนี้นะครับ ซึ่ง บอกก่อนนะว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะมาก่อกวนครับ คือนี้มาทดสอบให้คุณผู้ชม ได้รู้นะว่า wizard จะ skill ประมาณไหนนะครับ ส่วนผมจะไปเจอใครหรือที่เป็น FC หรือใครก็แล้วแต่นะครับ ต้องขออภัยนะที่นี้ด้วยนะจ๊ะ โอเคครับ เขาตายก่อนนะ ยังไม่ครบ combo เลย โอเค ขอโทษด้วยนะครับ โอเคครับ ขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษด้วยนะ โอเคครับผู้ชม ต่อไปเป็นเซต PVP เซตที่2นะครับ ที่ผมเซตเอาไว้นะ เดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่าเซตไว้ยังไงบ้างนะครับ เซตที่2ครับ ก็ผมจะเริ่มที่ buff damage เหมือนเดิมครับ แล้วก็ตามด้วย คมหนามน้ำแข็งนะครับ ท่านี้ก็คือจะกัน CC 10 วินะครับ แล้วก็จะเปิดด้วย skill stun ก่อนนะครับ แล้วตามด้วยแส้นะ เพื่อตีให้ติด mini stun นะครับ ต่อไปก็จะเปิดด้วย skill ใบนะครับพอหลังจากที่เราใบเสร็จเนี่ย เราจะเปิดด้วย Meteor ลูกใหญ่นะ อันนี้เป็นลูกเดียวนะครับ แล้วก็ตามด้วยผลึกไอเย็นนะครับ เหมือนเดิมเลย ใช้ไปเสร็จออกมาข้างหลังนะครับ แล้วก็ตามด้วย เคลี้ยงหอน้ำแข็งเพื่อให้ล็อกขาศัตรูไว้นะครับ ไม่ให้ตามเรามานะประมาณนี้ แต่คิดว่า เดิมทีน่าจะจบที่ combo เดียวเหมือนเดิมครับ น่าจะจบตรงที่ Meteor ลูกใหญ่นะครับ ในส่วนตรงเนี้ย เทคนิคพิเศษตรงเนี้ยผมจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งครับว่า ให้ใช้อย่างนี้ได้นะครับ ก็คือใช้ skill 1นะครับ buff แล้วก็ใช้ที่ skill stun ก่อนนะครับ เล่นว่าไงเล่น loop เนี้ย1แล้วก็กระโดดมา3เลยครับ ใช้1เสร็จกระโดดมา3 4 5 6 7 8เลยนะครับ ส่วน skill เนี้ยเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็น Meteor ลูกใหญ่สุดนะครับ ก็คือเปลี่ยนเป็นท่านี้นะ นี่ พายุฝนดาวตกนะครับซึ่ง loop มันจะเป็นอย่างนี้นะเมื่อเราใช้ buff เพิ่ม damage ใช่ไหมพอเรา stun ไปปุ๊บเราก็เอาแส้ตีก่อนนะครับตีเพื่อให้ติดมี stun ตามด้วยใบเนี่ยหลังจากใบเสร็จเนี่ยศัตรูจะทำอะไรไม่ได้เราใช้ meteor ลูกใหญ่นะครับ ซึ่งถ้าศัตรูยังไม่ตายอีกเนี่ยเราก็ตามด้วยผลึกไอเย็นดีมาเสร็จใช่ไหมพอเราปาหอน้ำแข็งเสร็จเนี่ย เราจะรักษาระยะจากศัตรูระดับหนึ่งครับ ทีเนี้ยผมเลยให้เอาพายุฝนตกเนี่ยเอาไว้อันนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อปิด job รอบสุดท้ายเผื่อแบบศัตรูอึดจริงๆนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูด้วยนะครับแต่ว่าเซตนี้เอาไปอย่างนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปหาผู้เล่นทดสอบกันดีกว่านะครับ สำหรับถ้าผมไปโดน FC หรือไปโดนใครเนี่ยต้องขออภัยนะไม่ได้มีเจตนาเหมือนเคยครับมาทำทดสอบให้คุณผู้ชมได้ดูนะ โอเคครับตามคาดนะ โอเคขอโทษนะครับผม เดี๋ยวคนสุดท้ายผมจะจัดแบบนี้นะครับ เป็นรูที่ผมบอกนะ นะครับแต่ว่าเราจะปั๊มก่อนแล้วก็ข้ามไปนี่เลยนะ ใช้ skill ที่3เลยนะครับก็คือ stun นะครับแล้วก็แส้แล้วก็ใบนะครับตามด้วย meteor ลูกใหญ่แล้วก็ผลึกน้ำแข็งแล้วก็ปาหอกครับถ้าไม่ตายจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาจบตรงที่ meteor ลูกใหญ่นะครับ ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้นะแต่ว่าเมื่อกี้เขาตายก่อนนะแต่ว่าถ้าเกิดไม่ตายจริงก็ ตัว meteor เข้าไปเมื่อกี้ก็น่าจะไม่รอดนะครับประมาณนี้เนาะสำหรับ skill PVP wizard นะครับ โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับ skill PVE และก็ PVP ของ wizard นะครับซึ่งผมได้ทำการทดสอบก็มีความรุนแรงนะครับ รุนแรงนะครับแต่ก็นี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นการทดสอบนะถ้าเกิดไปใช้กับผู้เล่นที่สามารถสวนเราได้จริงๆเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกเรื่องนึงนะครับ ก็จะมีความยากนิดนึงแหละแต่ก็จัดมาประมาณนี้ครับผมคิดว่าใช้ได้จริงนะครับแล้วคุณผู้ชม ลองไปใช้กันดูนะครับว่าได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์กันที่ใต้คลิปเลยนะครับโอเคครับสำหรับใครที่มาชมช่องแม่ดำตัวอ้วนกลมเป็นครั้งแรกครั้งที่2ครั้งที่3ก็ตามแต่นะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องน้องแม่ดำตัวอ้วนกลมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะจ๊ะ จุ๊บๆนะจ๊ะ